สัมผัสประสบการณ์การนวดที่หลากหลายสไตล์โมเดิร์นไปกับเก้าอี้นวดไฟฟ้า Rester รุ่น Arena ที่มาพร้อมกับลูกกลิ้งนวด 4 ลูก ที่สามารถปรับระดับความแรงได้ถึง 5 ระดับ ให้การนวดบริเวณคอ แผ่นหลัง สะโพก เป็นไปอย่างต่อเนื่องไม่ขาดช่วง และถุงลมถึง 15 ถุง กระจายตามจุดต่างๆ ของตัวเก้าอี้ ทำให้สามารถนวดจุดต่างๆ ได้หลายจุด ไม่ว่าจะเป็นการนวดคอ นวดไหล่ นวดหลัง นวดแขน นวดต้นขา นวดน่อง นวดเท้า ให้ร่างกายของคุณได้นวดผ่อนคลายในวันหยุดพักผ่อน หรือนวดผ่อนคลายความเหนื่อยล้าจากการทำงานมาตลอดทั้งวัน ถูกออกแบบให้มีรูปทรงสวยงาม สไตล์โมเดิร์น ประหยัดเนื้อที่การใช้งาน หรือ Zero Wall มีพนักพิงหลังที่สามารถปรับเอนขึ้นลงได้ ปรับท่วงท่าได้อย่างหลากหลาย เช่น ปรับนั่งตั้งตรง ปรับนั่งเอนนอน หรือปรับเอนนอนแบบแรงโน้มถ่วงเป็นศูนย์ Zero Gravity ที่มีการกระจายน้ำหนักของตัวเราบนตัวเก้าอี้ในแต่ละส่วนเท่าๆ กันอย่างสมดุล ส่งผลให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย และเกิดการไหลเวียนของโลหิตไปทั่วร่างกาย Arm Rest ที่นวดแขน นอกจากจะเป็นที่สอดแขนเข้าไปวาง เพื่อให้สบายขณะนวดตัวแล้ว ยังทำหน้าที่นวดแขนด้วยถุงลมนวด 4 ชุด ที่จะช่วยบีบปลายแขนทั้งสองข้างของเรา เพื่อยืดและคลายเส้น ช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น Foot Rest ที่นวดเท้า ภายในมีชุดนวดขาและเท้าที่ประกอบไปด้วยถุงลมทั้งหมด 8 ถุง เพื่อใช้นวดเท้าไปจนถึงน่องทั้งสองข้างได้อย่างดี และสามารถพับเก็บได้ เพื่อแปลงสภาพเก้าอี้นวดไฟฟ้าให้กลายเป็นโซฟานั่งเล่น อ่านหนังสือ หรือดูทีวีได้ ควบคุมเครื่องสะดวกสบายด้วยรีโมทคอนโทรลแบบมีสาย รีโมทคอนโทรลพร้อมหน้าจอแสดงผล LCD แบบสี ที่นอกจากจะมีความสวยงามแล้ว ยังสามารถแสดงตำแหน่งการนวดขณะที่เครื่องกำลังทำงาน ว่าขณะนี้เครื่องกำลังนวดอยู่ที่อวัยวะหรือตำแหน่งใดของร่างกาย นอกจากนี้ยังแสดงค่าระดับความเร็ว Speed และความกว้าง Width ของลูกกลิ้งนวด รวมไปถึงความแรงในการบีบของถุงลม Intensity อีกด้วย มีโปรแกรมการนวดให้เลือกอย่างหลากหลาย ประกอบโปรแกรมแบบอัตโนมัติ Auto Programs 6 โปรแกรม และโปรแกรมการนวดแบบพิเศษ Special Programs อีก 6 โปรแกรม ที่ผสมผสานการทำงานร่วมกันระหว่างลูกกลิ้งนวด 4 ลูก และถุงลม 15 ถุงที่มีอยู่ในตัวเครื่อง ให้คุณได้รู้สึกผ่อนคลายและสบายมากที่สุด เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย นวดผ่อนคลายได้หลากหลาย ด้วยเก้าอี้นวดไฟฟ้า Rester Arena